พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
เศษส่วนแท้ เศษเกิน จำนวนคละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูเศษส่วนแท้และเศษเกินกันนะคะ เศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน2เศษ3ส่วน2เศษ4ส่วน2เศษ5ส่วน2เศษ3ส่วน4เศษ4ส่วน4เศษ5ส่วน4เศษ6ส่วน4เศษ7ส่วน4เศษส่วนด้านซ้ายเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน จึงมีค่าน้อยกว่า 1 เรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะ เศษส่วนด้านขวาเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วน จึงมีค่าเท่ากับ 1 และตัวเศษมากกว่าตัวส่วน จึงมีค่ามากกว่า 1 เรียกว่าเศษเกินนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูจำนวนคละกันบ้างนะคะ อ้อยมีกระดาษ 3 แผ่นกับอีกเศษ1ส่วน2แผ่น รวมเป็น 3 บวกเศษ1ส่วน2แผ่น 3 บวกเศษ1ส่วน2มีวิธีเขียนแสดงโดยไม่ต้องใช้เครื่องหมายบวก เป็นดังนี้คือ 3 เศษ1ส่วน2ค่ะ มาดูตัวอย่างอีกสักข้อนะคะ ตุ๊กดื่มน้ำ1แก้ว กับอีกเศษ1ส่วน4แก้ว รวมเป็นน้ำ 1 บวกเศษ1ส่วน4แก้ว 1 บวกเศษ1ส่วน4มีวิธีเขียนแสดงโดยไม่ต้องใช้เครื่องหมายบวก เป็นดังนี้คือ 1 เศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ 3 เศษ1ส่วน2และ 1 เศษ1ส่วน4เรียกว่าจำนวนคละนะคะเพื่อนๆ จำนวนคละ จำนวนคละเป็นจำนวนที่ประกอบด้วยจำนวนนับและเศษส่วนแท้ จำนวนคละมีมากกว่า 1 การอ่านจำนวนคละอ่านจำนวนนับต่อด้วยเศษส่วนแท้ เช่น 3 เศษ1ส่วน2อ่านว่า 3 เศษ1ส่วน2การเขียนจำนวนคละ เขียนจำนวนนับไว้ข้างหน้าต่อด้วยเศษส่วนแท้นะคะ ต่อไปมาดูความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนคละและเศษเกินกันนะคะ 3 เศษ1ส่วน2 3 เศษ1ส่วน2 3 เศษ1ส่วน2คือ 3 กับเศษ1ส่วน2 3 คือเศษ1ส่วน2รวมกัน 6 จำนวน ได้ เศษ6ส่วน2รวมกับเศษ1ส่วน2ได้ เศษ7ส่วน2แสดงว่า 3 เศษ1ส่วน2เท่ากับ เศษ7ส่วน2นั่นเองค่ะ จากรูป 3 เศษ1ส่วน2เท่ากับ วงเล็บเปิด เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2วงเล็บปิด บวก เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2วงเล็บปิด บวกเศษ1ส่วน2 3 กลุ่มของวงเล็บเปิด เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2วงเล็บปิด 3 กลุ่มของเศษ2ส่วน2เศษ3คูณ2ส่วน2เศษ6ส่วน2รวมกับ เศษ1ส่วน2ได้เศษ7ส่วน2จากรูปแสดงว่า 3 เศษ1ส่วน2เท่ากับ เศษ7ส่วน2นั่นเองค่ะ มาดูวิธีคิดคำนวณกันนะคะ 3 เศษ1ส่วน2เท่ากับ วงเล็บเปิด เศษ3คูณ2วงเล็บปิด บวก1ส่วน2เท่ากับ เศษ6บวก1ส่วน2เท่ากับ เศษ7ส่วน2การคูณสลับที่กันได้จึงอาจเขียนดังนี้ 3 เศษ1ส่วน2เท่ากับ วงเล็บเปิด เศษ2คูณ3วงเล็บปิด บวก1ส่วน2เท่ากับ เศษ6บวก1ส่วน2เท่ากับ เศษ7ส่วน2จากการคิดคำนวณแสดงว่า 3 เศษ1ส่วน2เท่ากับ เศษ7ส่วน2ค่ะ การเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินทำได้โดย คูณจำนวนนับกับตัวส่วนหรือคูณตัวส่วนกับจำนวนนับ บวกกับตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิม การเขียนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละทำในทางกลับกัน คือนำตัวส่วนไปหารตัวเศษ ผลหารที่ได้เป็นจำนวนนับ เศษที่เหลือเป็นตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิมนะคะ เช่น เศษ7ส่วน2ทำให้เป็นจำนวนคละ 7 หารด้วย 2 ได้ 3 เหลือเศษ 1 1 เป็นตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิมคือ 2 ดังนั้นเศษ7ส่วน2เท่ากับ 3 เศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ จบไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย